ต่อไปก็เป็นการออกแบบในส่วนของการหาขนาดของสายไฟฟ้าในส่วนของ ของของสายป้อนนะครับ ซึ่งการออกแบบก็ใกล้เคียงกับการออกแบบวงจรย่อยนะครับแต่โอเคในส่วนของสายป้อนถ้านึกภาพของสายป้อนก็คือจากตู้ เอ็ม ดี บี ไปยังตู้ load center ครับ หรืออาจจะเป็นสายไฟที่อยู่ระหว่างตู้ เอ็ม ดี บี ไปยังแต่ละชั้นนะไปตู้ load center แต่ละชั้นซึ่งนั้นเราเรียกว่าสายป้อนนะครับซึ่งในในนี้ก็เรียกว่าหนึ่งก็คือ I ไอ ซี บี ก็คือ I ที่ Circuit Breaker กระแสที่ Circuit Breaker วิ่งผ่านไปที่ ไอ เอฟ นะครับ ไอ เอฟ ก็คือ I ของสายป้อนนะครับกระแสที่สายป้อน นะครับส่วน ที่เป็นโหลดหรือตัว equipment นะครับตัวนี้ก็คือเป็นกระแสที่โหลดสูงสุดนะครับซึ่งการออกแบบก็จะเป็น step เดียวกันก็คือกระแสที่ Circuit Breaker นะครับที่วิ่งผ่าน Circuit Breaker เราจะเผื่อไว้ที่ หนึ่งจุดสองห้า เท่าของกระแสที่ ไอ แอล สูงสุดนะครับคือกระแสที่ที่โหลดสูงสุดนะครับส่วนกระแส ไอ เอฟ หรือกระแสที่ สายป้อนต้องรับได้ต้องมากกว่า I ของ Circuit Breaker นะครับกระแสที่ Circuit Breaker นะครับส่วนกระแส ที่ในสายป้อนนะครับขนาดนะครับที่เล็กที่สุดนะครับก็คือขนาดสี่ square mil นะครับซึ่งจะเป็นสายป้อนเมื่อกี้ถ้าเป็นส่วนของ ของสายวงจรย่อยก็จะเป็นไม่ไม่น้อยกว่า สองจุดห้า square mil นะครับ สุดท้ายสรุปก็คือกระแสนะครับในสายป้อนนะครับต้องสูงกว่ากระแสที่ circuit breaker และต้องสูงกว่าที่กระแสที่โหลดอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า เท่านะครับเช่นเดียวกันในการออกแบบนะครับก็จะเป็นลักษณะการเดียวกันของวงจรย่อยนะครับ ทีนี้มาดูการคำนวณนะครับสายป้อนนะมันจะมีแตกต่างจากจากสายวงจรย่อยก็คือเราต้องคิดถึงตัว demand factor ด้วยนะครับสายป้อนต้องมีขนาดเพียงพอนะครับกับการจ่ายโหลดนะครับและต้องไม่น้อยกว่าผลรวมของโหลดทั้งหมดที่วงจรย่อยใช้นะครับซึ่งเราเรียกว่า factor นะครับโหลดทั้งหมดนะครับก็คือที่เราใช้คูณกับ demand factor นะครับซึ่งจะมีก็คือ แอล เอฟ ก็คือโหลดของวงจรสายป้อน แอล บี คือโหลดของวงจรย่อย ส่วน ดี เอฟ ก็คือ demand factor นะครับจากสูตรก็คือโหลดของวงจรสายป้อนเนี่ยก็คือเป็นผลรวมของโหลดของวงจรย่อยทั้งหมดแล้วคูณกับ demand factor นะครับเราก็จะได้โหลดของวงจรสายป้อนมาเพื่อไปคำนวณกระแสนะครับ ต่อไปก็เป็นการหาขนาดของสาย neutral ของวงจรสายป้อนนะครับ ซึ่งเราจะแบ่งออกมาเป็น สอง กรณีด้วยกันนะครับ กรณีแรกก็คือกรณีที่มีโหลดนะครับ กระแสไม่เกิน สองร้อย แอมป์ เราจะใช้กระแส I phase นะครับ เท่ากับกระแสที่ neutral นะครับ ก็คือใช้สายเฟสเท่ากับสาย neutral นะครับ ส่วนกรณีที่ สอง ก็คือกรณีที่มีโหลดที่กระแสมากกว่า สองร้อย แอมป์นะครับ ก็คือเราก็จะแบ่งเป็น สอง กรณีนะครับ กรณีที่ หนึ่ง ก็คือโหลดชนิดที่ไม่มีกระแสฮาร์โมนิกนะครับ เราจะคิดกระแส I ที่ neutral เท่ากับ สองร้อย บวกด้วย ศูนย์จุดเจ็ด คูณด้วย ไอ พี ลบด้วย สองร้อย นะครับ อันนี้คือกรณีที่ไม่มีกระแสฮาร์โมนิก ส่วนกระแสที่มีฮาร์โมนิกนะครับ ก็คือกรณีที่เป็นโหลดพวก Electric Discharge Data Processing หรือโหลดอื่นๆที่มีกระแสฮาร์โมนิกในสาย เราก็จะใช้ I phase เท่ากับ I neutral เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Demand Factor นะครับสำหรับการออกแบบระบบไฟฟ้านะครับ ตามมาตรฐานของวสท พศ สองห้าห้าหก นะครับ อันนี้ก็จากตารางนะครับ เราจะเห็นว่า Demand Factor สำหรับโหลดสว่าง โหลดแสงสว่างเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่เราเห็นนะครับชนิดของอาคารนะครับ ที่พักอาศัยโรงพยาบาล โรงเก็บพัสดุหรืออาคารประเภทอื่นๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าการใช้ Demand Factor ก็จะแตกต่างกันนะครับ การหาขนาดของแสงสว่างนะครับ ยกตัวอย่างที่พักอาศัยนะครับ ถ้าเรามีการใช้โหลดแสงสว่างไม่เกิน สองพัน วี เอ นะครับ เราจะเอาตัวคูณของ Demand Factor เราคิดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเกินของ สองพัน วี เอ นะครับสำหรับโหลดที่พักอาศัย เราก็คิดแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Demand Factor นะครับ จากตารางนี้เราก็สามารถใช้อ้างอิงในการออกแบบได้นะครับ เพื่อหาค่า Demand Factor นะครับ อันนี้ก็เป็นการหา Demand Factor นะครับสำสำหรับในส่วนของที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งเราหาเป็น Demand Factor ของเต้ารับนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหลดเต้ารับนะครับ ที่เราคิดต่อเต้าเนี่ยคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วี เอ นะครับ ถ้าคิดผลรวมมากกว่าอ่าอ่า หนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งหมื่น วี เอ แรกนะครับ หรือ สิบ เค วี เอ แรก เราจะคิด Demand Factor ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเกินของ สิบ เค วี เอ หลังนะครับ ของ สิบ สิบ เค วี เอ ส่วนเกิน เราจะคิดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อันนี้ก็เป็น Demand Factor ของเต้ารับนะครับ สถานที่ที่ไม่ใช่เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ตาม ตาม ตามมาตรฐานการออกแบบของวสท นะครับ อันนี้ก็เป็นการหา demand factor เช่นเดียวกันนะครับ ตารางนี้ก็เป็นการหา demand factor สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ในตารางที่ สามสิบสาม นะครับ ซึ่งก็จะมีในส่วนของอาคารที่อยู่อาศัยนะครับ อาคารสำหรับสำนักงานนะครับ ร้านค้านะครับ แล้วก็พวกโรงแรมต่างๆนะครับ demand factor ก็จะใช้แตกต่างกันนะครับตามตามตารางนะครับ